ระดับเบอร์ต้นๆแดงนี่แก่นนรสิงห์มวยไทยน้ำเงินก้องหล้า มวยคู่นี้เมื่อเช้านี่มาชั่งน้ำหนัก นะครับในพิกัด น้ำหนัก 28.5
กินใส่ไปก่อนบักลา กินใส่ยาไปก่อน
ผ่านไปแล้ว2ยกครับ ทีมงานของศิลปะน้อยครับส่งมา 5,900 บาท และไปถึงป้องเพชรสิทธิเพชรจนกับราชสัญจรเกตมีนายกที่3ครับ แดงนินจาแก่นสิงห์มวยไทยน้ำเงินก้องหล้า ต่อประชาสัมพันธ์ด่วน โอ้ย ยอดสุดยอดครับ นินจากับกล้อง ทีมงานของ คมพยัคฆ์เที่ยวตังมาวาง ยกที่ 4 ครับ พี่เลี้ยงมุมแดงลงอยู่ข้างล่างนะครับ ห้ามขึ้นเวที จริงๆครับมวยคู่นี้จะมีภาคสองหรือเปล่านะครับ ยกที่5ยกสุดท้าย พี่เลี้ยงลงเชียร์ข้างล่างทั้งสองมุมครับ หมดยกสุดท้ายครับโอ้น่าสนใจมวยคู่นี้ นะครับ รุ่นนี้ครับเอาหนุ่มก็พิจารณาด้วยนะครับ ไม่งั้นอาจารย์ยุทธภูมิจะเอาไปเขมร กรรมการรับไปคะแนนแล้วก็ชูมือไปที่ แดงครับ นินจาแก่นนรสิงห์มวยไทยครับ